ครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Honkai Impact 3rd นะ โอ้ลิ้นพันนะ ถ้าเกิดใครเล่น patch 6.3 มาเนาะแล้วก็เล่นตั้งแต่ช่วงปีใหม่หลังปีใหม่เป็นต้นมาเนาะก็จะมีกิจกรรม login รับพรลมหนาวเนาะ login 7 วันนะ ซึ่งรางวัลอันสุดท้ายก็จะเป็นเนี่ย รับเลยละกันนะ นี่คือเจ้ากล่องนี้นั่นเองนะ ซึ่งสำหรับถ้าเป็นผู้เล่นเก่านี่เรียกว่า ฉันไม่รู้จะกดอะไรดีนะ ทำไมนะเหลือตัวมันไม่ได้ใช้ประมาณ 90% นะคน 95% ด้วยอ่ะผมให้นะงั้นเราจะมาดูกล่องกันนี้กันนะฮะว่าไอ้กล่องนี้มันเป็นยังไงเนาะ ค่อนข้างแนะนำกับผู้เล่นใหม่นะเอ้ยเปิดตัวอะไรดีครับนะโอ้ตัวละครเยอะใช้ได้เลยนะ นี่เลยนะ ผมมีแล้วทั้งนั้น <laughs> โอ้เศร้าใจจัง มันมีหน้าใหญ่ให้เราดูไหมอ่ะผมเช็คแป๊บหนึ่งนะอ่ะโอเค หาไม่เจองั้นเราก็มาดูอีกกล่องนี้กันนะไอ้กล่องนี้เลยนะ เราจะมาพูดถึงตัวละครกันเนาะซึ่งผมสารภาพว่าเจ้ากล่องนี้ ก็คือเราจะสามารถกดเอา Valkyrie ระดับ S หรืออุปกรณ์ที่ไม่ใช่ Valkyrie ได้นะก็หนึ่งอย่างอ่ะให้เราเลือกได้ เฮ้ย มีอำนาจจิตโบราณใหญ่ 200 นะ โอ้โห สุดยอดเลย น่าสนใจนะฮะ เราจะมาดูตัวละครกันเนาะซึ่งผมไม่พูดทุกตัวนะ เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่ามันตก meta ระดับออกนอกสุริยะจักรวาลไปแบบเกือบหมดนี้ตามจิตศรัทธาเนาะเราจะพูดถึงเฉพาะตัวที่ณปัจจุบันแล้วยังได้ใช้งานอยู่เนาะซึ่งผมไล่ดูอยู่นะที่ได้ใช้งานอยู่ โอ้โหน้ำตาจะไหลครับ ที่ได้ใช้งานอยู่ณปัจจุบันนะ เอาตาม rank ที่ผมอยู่เลยนะเพราะผมอยู่ rank Red Lotus เนาะซึ่งพยายามจะไม่ขึ้นไปไกลกว่านี้นะ เพราะว่าของผมไม่ได้ดีขนาดนั้นเนอะผมเป็น low spender นะเพราะนั้นหลายหลายทีมของผมจะยังไม่ได้โอ้ holy shit เหลืออีก4 ชั่วโมงรีเฮ้ย พวกแก อีก45อันขึ้นเนวาน่าใช่ไหม rank สุดท้าย โอ้งานเข้าแล้ว ใครก็ได้ครับมารีบแซงทีฮะ สวยแล้ว <laughs> ของฉันไม่ได้ดีขนาดนั้นโอ้ยหนักมือไปหน่อย โอ้ยจะไปไกลนะ แย่แล้ว คือตาม rank ที่ผมอยู่ปกติ เนื่องจากของผมไม่ค่อยดี ผมก็ชอบไปส่องของผู้เล่นอื่นน้อยพวกระดับที่มันได้คะแนนดีๆแหละ ว่าเขาเล่นทีมตัวอะไรบ้างด้วยความประสบการณ์เล่นมานานแล้วทำให้เราค่อนข้างรู้จักกับตัวละครเยอะอะเรียกงี้ดีกว่า ผมรู้จักน่าจะเกือบ100%ของในเกมอะนะได้เลยแหละ เพราะฉะนั้นตัวละครในกล่องตรุษจีนนี้นะ ตัวละครที่ยังมีคนหยิบมาใช้งานจริงจังนะ แล้วถือว่าเป็น meta ก็ถือจัดว่าเป็น meta แต่อาจจะไม่ได้top meta มากขนาดที่ยังใช้งานอยู่มีแค่ตัวละครเดียวฮะก็คือนี่ฮะโบรเนียนะ Herrscher of Reason นะ Herrscher แห่งเหตุผลเนาะโบรเนียตัวนี้นะ ซึ่งโบรเนียตัวนี้จะเอาเข้าเล่นคือในปัจจุบันยังมีคนใช้งานอยู่แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วย แต่ต้องยอมรับว่าดันที่นางจะทำงานได้ดีก็คือจะต้องเป็นดันชีวภาพ แล้วก็เป็น monster แพ้น้ำแข็งเนาะเรียกว่าเป็นดันเฉพาะทางเลยคือถ้าเกิดเป็นดันนั้นน่ะโบรเนียนี้เรียกว่ากินขาดมากคือ สุดๆอ่ะเพราะว่าต้องยอมรับว่าตัวละครโบเนียอธิบายก่อนเนาะโบเนีย Herrscher of Reason เนาะเป็นตัวละครประเภทจักรกลเนาะแล้วก็เป็นธาตุน้ำแข็ง ซึ่งตัวละคร meta ธาตุน้ำแข็งเอาแบบ top meta เลยนะ ก็คือจะเป็นของเอลิเซียเนาะเพราะมันเป็นตำแหน่งของทำตัวทำ damage หลักเนาะเป็น DPS น้ำแข็งที่เป็น DPS นะฮะหลักๆเลยอ่ะที่เป็น meta เราก็จะมีนี่ครับ
無花の少女、
top meta เลยเอลิเซียนะเอลิเซียร่างไง
神河の英傑、
Herrscher of Human Ego นี่คือ
人 間の律者。
meta อันดับหนึ่งเลยคือ top สุดแล้ว แต่ว่าด้วยความที่
それが私、エリシアなの。
เอลิเซียเป็นตัวละครพลังจิตเนาะ ไอพวก rank แรกๆอ่ะ rank กลางๆไปอ่ะต่อให้สู้กับ monster ชีวภาพที่นางจะยิงเบาลง 50%ก็ตามอ่ะแต่ rank มันไม่ได้ถึกมากอะไรขนาดนั้นนะจริงๆเอลิเซียสามารถเก็บได้นะเก็บได้หมดแหละอาจจะทำเวลาคนสู้สายเฉพาะทางไม่ได้ แต่ค่อนข้างเคลียร์ content ได้หมดนะสำหรับเอลิเซียเนาะถ้าเกิดตู้มาก็ค่อนข้างแนะนำให้เปิดนะ แต่อย่างที่บอกว่านางเคลียร์ชีวภาพไม่ได้ตัวละคร ตัวเดียวสายน้ำแข็งเนาะที่เคลียร์ชีวภาพได้ดีที่สุดก็จะเป็นในตำแหน่งของโบรเนียเนาะ
みんなとの思い出は、
ซึ่งโบรเนียมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่นางตก meta ไป
ブローニャの一番大切な宝物です。
แล้ว ทางต้นสังกัดลูกรักนะเราไม่อยากให้เขาตก meta เขาก็เลยออกของใหม่คุณ หมายความว่าถ้าคุณอยากจะเล่นโบเนียคุณต้องมี item เซตใหม่นะ คือโบเนียเวลามันตู้มัน rerun มา จะมีตัวนางอ่ะ rerun มาแล้วก็มีอาวุธประจำตัวมา ซึ่งตู้อาวุธนางอ่ะไม่ต้องเปิดนะ ผมบอกเลยคือไม่ต้องเปิดเพราะว่ามันตก meta ทั้งเซตเลย ของที่นางใช้อยู่ก็จะเป็นเซตนี้นะฮะเซตดีสุดของนางณปัจจุบันเนาะซึ่ง วิธีได้รับนะ ใช่ครับมัน นะมัน craft ได้นะมาอยู่ที่ร้านค้า craft แล้วคุณสามารถเอาของมา craft ได้สำหรับ stigma เนาะส่วนของอาวุธที่เป็นอันดับสุดยอดของโบเนียนะ ตอนนี้ก็จะเป็นชิ้นนี้ฮะ Star of Eden นะฮะเป็นอาวุธกาชานะ คุณต้องไปกาชามาให้ได้นะฮะปืนเก่าช่างมันเลยนะ เพราะว่าต่อให้คุณไม่อยากได้ก็ตามเชื่อเถอะว่าเดี๋ยวมันจะไปโผล่หลังตู้ ตู้อื่นนะแล้วคุณอาจจะเปิดมันได้มาก็ได้นะ ของโบเนียจับเดตก็ประมาณนี้เนาะซึ่งจะให้โบเนียสู้กับ meta ปัจจุบันได้ คุณอาจจะต้องขึ้น rank โบเนียสูงๆหน่อย SS แต่เล่นได้ละ ด้วยความที่โบเนียเขาเป็นตัวละครเก่าเกมก็เลยใจดีนะว่าตัวโบเนียนอกจากคุณจะกดจากตัวตรงนั้นได้แล้วอ่ะ คุณยังสามารถมาแลกที่นี่ได้นะแป๊บหนึ่งนะที่ไหนนะ ผมจำได้โบเนียมันแลกได้อีกที่หนึ่ง สวรรค์มันแลกได้จำกัด ก็มาแลกเพิ่มได้ตรงนี้นะ ใช่มันแลกได้แค่นั้นแหละ เพราะนั้นโบเนียผมค่อนข้างแนะนำว่าเป็นตัวละครที่น่าเปิดที่สุดในกล่องนี้ละนะสำหรับคนที่ไม่มีเนาะหรือคุณจะเอามารับ up rank ก็ดีฮะค่อนข้างดีเลย มันเป็นตัวละครทีเดียวที่ได้ใช้ <coughs> นะ ในกล่องนี้เลยนะ ตัวละครมาเซเล่เซเล่ร่างแฝดเนาะเซเล่แฝดเป็นตัวละครควอตัมสายกายภาพเนาะซึ่ง เราพูดกันตามตรงว่าสายกายภาพอะ มันจะมีตัวละครอยู่ประมาณ 3 ตัวละครที่เป็น top meta ซึ่งเขี่ยเซเล่ตก meta แบบสมบูรณ์แล้วซึ่งเซเล่จะยอมรับว่าถ้า rank สูงๆเซเล่เล่นไม่ค่อยไหวแล้ว damage นางไม่ค่อยถึง เพราะฉะนั้นเซเล่จะไม่ค่อยได้ใช้แล้วต่อให้ up rank สูงผมว่าก็ยังหนังชีวิตอยู่อะตัวละครกายภาพถ้าเกิดคุณมองตู้ไว้เลยนะ ตัวละครกายภาพที่เป็น ผมจิ้มผิด ต้องเข้ากายภาพสิ ไม่ใช่ไม่ใช่กดทั้งหมด กายภาพ เราจะพูดถึงสายกายภาพกันเนาะสำหรับสายกายภาพนะ ตัวที่เก่งๆเลยก็จะมีนี่ฮะ ไปไหนเนี่ย ผมไม่มีนี่หว่า <laughs> อันนี้อะไรอ่ะ
デュランダル。
私に会いたくなった？このエリシア。
ออกคอร์ส ก็จะเป็นเนี่ยดูเรนดัลมาเนาะไอพาราทินัสเนี่ยตัวเนี้ยเป็น
崩壊をこの世界から追い出します。
กายภาพสาย จินตภาพเนาะตัวเดียวในเกมเลยนะ ก็คือถ้าดันไหนเป็นดันที่ต้องใช้ จินตภาพสาย ไอดันที่บังคับใช้เนี่ยจินตภาพสายกายภาพเราเล่นถนัดอะดูเรนดัลนี่กินขาดมาแล้วก็ค่อนข้างจะมีหลายดันที่นางค่อนข้างได้เปรียบถือว่าเป็นตัวที่ดีมากเลยตัวหนึ่งเลยนะ แต่ด้วยความที่เป็นดูเรนดัลนะคุณเนาะนางนี่ค่อนข้างจะ ทุกแทบทุกร่างอะคุณเป็นตัวละครที่แพงผมจัดว่าแพงตัวหนึ่งเพราะว่าของไม่ full นางจะไม่ค่อยเก่งเพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นให้เต็มประสิทธิภาพนางของชุดต้องแน่นน่ะครึ่งครึ่งกลางๆนางจะไม่ค่อยแสดงประสิทธิภาพเลยเป็นตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างแพงจะเปิดก็ต้องใจรักหน่อยหนึ่งนะฮะซึ่งตัวละครที่ผมแนะนำสำหรับสายกายภาพจริงเนาะก็คือตัวนี้
ピンクの妖精さ
เซเอ้ยไม่ใช่เซเล่ลิ้นพันนะเอลิเซียนะมิสพิงเอลเนาะตัวของเอลิเซีย
ん？まあ、どうしてもそう呼びたいのなら、喜んで受け入れるわ。
ดียังไงนะอันดับแรกคือตัวนางฟรีคุณสามารถรับได้จากไหนบ้างนี่ฮะแลกสงครามก็คือคุณเล่นพวก ทำของ quest ในรายวันทำไอ content ในเกมอ่ะคุณจะได้พวกไอเหรียญเนี่ยอำนาจจิตโบราณมาเนี่ยแหละ นะแล้วคุณก็สามารถเอามาแลกได้นะคุณนะเอลิเซียถ้าผมจำไม่ผิดเอลิเซียผมตันไปแล้วอ่ะ เอลิเซียใช้หินอ๋อเอลิเซียใช้หินสองแบบเนาะเป็นอำนาจจิตเล็กกับอำนาจจิตใหญ่นะอำนาจจิตธรรมดาเนี่ยแหละอันนึงอำนาจจิตโบราณกับเนี่ยมรดกโบราณนะใช้อย่างละอันกันเนาะใช้ผสมกันไออำนาจจิตเล็กเนี่ยมันจะมีให้เราแลกรายเดือนซื้อได้แล้วก็มี content ในเกมได้แต่ไอก้อนใหญ่เนี่ยไอมรดกจิตโบราณเนี่ยคุณได้รับจากอบิทเวอร์70ขึ้นไปเพราะฉะนั้นแรกๆคุณจะยังไม่ได้นะผมบอกเลยสำหรับคนที่เล่นใหม่เนาะแล้วตกสัปดาห์ค่อนข้างหายาก ผมเป็นผู้เล่น end game แล้วก็ตามผมยังบอกเลยว่าต่อสัปดาห์ผมได้ไม่เท่าไหร่อ่ะก็ค่อยๆซื้อค่อยๆแลกมาได้นะเอลิเซียเก่งมากเป็นตัวละครกายภาพที่ผมว่าไม่น่าตก meta ง่ายอ่ะน่าจะใช้ได้ข้ามปีข้ามชาติอ่ะตัวนี้เก่งมากเลยผมปั้นขึ้น 3S ไปแล้วส่วนของอุปกรณ์สวมใส่นางก็เป็นมิตรนะถามว่าเป็นมิตรยังไง มีอาวุธเนี่ยที่ต้องกาชาแต่มีโอกาสที่จะไปอยู่หลังตู้ตู้อื่นได้คุณก็ต้องไปส่องหลังตู้ตู้ใหม่ๆนะเพราะตัวละครค่อนข้างนานแล้วอาจจะไปโผล่หลังตู้ได้อาจจะหลุด rate ได้โดยไม่ต้องไปเปิดจริงจังก็ได้ สติ๊กมา อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วคนผมเปลี่ยนไปเล่นตู้อื่นอยู่อันนี้ สติ๊กมานี้ก็ดีนะคุณถามว่าทำไมนะสติ๊กมาเซต3ของนางนี่เลยนะเซตที่ดีที่สุดของนางนะใช่ครับมันเป็นสติ๊กมา craft อีกแล้วฮะคือเอาของในเกมไปแลกได้แต่ผมบอกเลยนะผู้เล่นเก่าก็ยังเป็นอะไรที่ตึงนะเพราะว่ามันใช้ของค่อนข้างเยอะมากเลยในการทำนะเนี่ย G4 สติ๊กมาครับคุณจะต้องไล่ตั้งแต่อะไรเนี่ย G3 ขึ้นมา G2 ไอ้ G3 นี่ทำข้ามได้ละเอาเศษเนี่ย200 อันแล้วก็ใช้ของตามเนี่ยที่เขาบอกปุ๊บ ทำ G3 เสร็จปุ๊บแล้วก็ขึ้นมาเป็น G4 เอลิเซียแล้วคุณต้องทำอย่างเงี้ย3รอบเพราะต้องทำ3ชิ้น โอ้ผมบอกเลยว่าใช้ของเปลืองมากครึ่งปีเผื่อๆได้แค่ชิ้นเดียวด้วย ถ้าคุณมีงบหน่อยอาจจะเปิดตู้นางก็ได้นะอาวุธนางก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณเป็น low spender เหมือนผมก็ค่อย craft มา สักวันหนึ่งเนี่ยก็ครบ ด้วยความที่ตัวละครมันเก่งแบบทะลุโลกมากเลยอะนะค่อนข้าง สุดยอดนะ เอ๊ะผมรีวิวอะไรแน่เนี่ย <laughs> แล้วก็ <coughs> ตัวกายภาพ นะแป๊บหนึ่งนะ ตัวกายภาพผมพูดถึงไป2ตัวแล้วเนาะเป็นตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเพราะว่าเอลิเซียเป็นพลังจิตอีกแล้ว แล้วเขาจะตีจักรกลไอ้ตีชีวภาพไม่ค่อยเข้านะ
ごきげんよう。新しい一日は美しい出会いから始まるのよ。
เพราะมันจะลด damage ลง 50%แล้วพูดสารภาพว่าไปเจอชีวะแล้วนางตีไม่ค่อยติด cri อ่ะแบบค่อนข้าง damage หายไปหวบมาก อีกตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างจะ เป็นตัวละครเก่าแล้วแหละ แต่ ผมของยังไม่ค่อยมีนะ
誰にも負けません。
ก็คือดูเรนดอลจากกลนะ อันนี้ผม พูดยากจังตัวเนี้ย เพราะว่าตัวนี้ของต้องแน่นมากเลย คือเล่นได้จริงๆจังๆอาจจะต้อง 2S เลยอ่ะคุณ แล้วก็ต้องมี กุญแจสวรรค์ไอเป็น Abyss Flower ผมพยายามเปิดแล้ว มันไม่ออก ใช่ครับ มันไม่ออก คือรอบก่อนมันมาพอ Star of Eden เนาะ แล้วก็เป็นข้างตู้มันก็จะเป็นไอเนี่ย Abyss Flower ของนางแหละ ผมเปิดยนไออาวุธหน้าตู้มันการันตีไปแล้ว50อะออกไปแล้ว แต่ Abyss Flower ผมก็ยังไม่ได้นะ โอ้โหน้ำตาจะไหลนะ สติ๊กมาก็ เดิมๆก็คือจะใช้ประจำตัวเนาะ บนกับกลางเนาะ อันหลังส่วนล่างก็จะใช้ของเอลิเซียอันเซตเมื่อกี้แหละเอลิเซียใส่ได้กายภาพหลายตัวมากเซตล่างอ่ะ ชิ้นล่างดีมากเลยของเอลิเซียนะ กายภาพหลักๆก็จะประมาณนี้คือจะมี3ตัวละครเนี่ยที่ยืนพื้นเลยสำหรับกายภาพ เพราะฉะนั้น เซเล่ถามว่า <coughs> เอาไปเทียบกับ3ตัวละครนั้นน่ะเป็นไงบ้างสู้ไม่ได้เลยคุณ แพ้แบบราบคาบนะ แบบสู้ไม่ได้เลยอะทำให้ตัวน่ากลัวจริงๆก็จะเป็นตัวนี้ โรซาลียาบทคอก็จะกลายเป็นเดลต้าเนาะ เมื่อก่อนเดลต้ามันเป็น meta คุณแต่พอเอลิเซียมาแล้วเอลิเซียดันสุดอะแล้วเทียบกับเดลต้าผมว่าเอลิเซียกินขาดเพราะเดลต้ามันเก่งกับมอนเป้าเดียว damage มันไม่ขี้เลหรอกแต่เดลต้ามันเก่งกับมอนเป้าเดียวพอเจอมอนกลุ่มที่ยืนกระจายกันเดลต้าก็ง่อยแล้วก็ทำ damage เสียเวลาเพราะเกมนี้มันแข่งกันทำเวลาเนาะใช่ไหมแล้ว content หลังๆมันอะเพราะฉะนั้นเอลิเซียดีกว่าทุกกรณี ตัวน้ำแข็งผมพูดไปแล้วตัวนี้ไม่ติด meta ติดโผแน่นอนกายภาพนี่ก็หลุดโผไปแล้วหลุดไปนานแล้วด้วย ฟูกะผมเชื่อว่าเป็นตัวละครอีกหนึ่งหลายๆคนที่สำหรับผู้เล่นใหม่ค่อนข้างจะแนะนำเนาะก็คือฟูกะฟีนิกซ์นะเพราะว่าฟูกะฟีนิกซ์เป็นตัวละคร support ที่มีความสามารถในการ buff ธาตุก็คือทำให้ตัวละครธาตุที่เป็นธาตุที่ไม่ใช่กายภาพอะธาตุน้ำไม่ใช่ธาตุน้ำแข็งธาตุไฟฟ้าธาตุไฟสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงขึ้นก็คือเป็นตัว buff สายธาตุแต่ด้วยความที่ เราต้องสารภาพตามตรงว่าถ้าคุณอยากจะได้ฟูกะจริงๆแล้วก็นะ คือผมไม่ค่อยแนะนำร่างนี้แล้วนะเพราะร่างนี้มันตก meta ไปนานมากแล้วแต่สมมุติถ้าคุณอยากได้แบบมาแก้ขัดก่อนน่ะคือ ในร้านนี้มีแลกคุณนะ <laughs> ครับใช่ครับ แล้วมันใช้แค่หินเล็กด้วย มีโอกาสที่คุณจะฟาร์มได้จากที่นี่แหละหินเล็กหาได้จากไหนก็เนี่ย จิ้มที่หินมันจะบอกแหล่งที่มาคุณนะ คุณมาจิ้มดูได้เลยนะฮะ ถ้าคุณอยากได้ฟูกะจริงก็มาใช้งานชั่วคราวก็ตามนี้นะคุณนะ ซึ่งตัวของตัว buff ธาตุนะ ผมพูดไปเลยแล้วกันเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ตัวละคร buff ธาตุอ่ะจิ้มที่ฟูกะเลยนะฮะ ฟูกะร่างนี้จะตก meta ไปแล้วเพราะว่า
出撃準備。
patch 3.9 มั้งนะผมจำไม่ได้แล้ว <coughs> ก็คือฟูกะเซียนนะไปหนึ่ง
神州の平和を壊させはしません。
เดี๋ยวคุณมีคุณหน้าตาผมเอา costume ดั้งเดิมมาก่อนนะ costume ดั้งเดิม
この勝
ก็คือฟูกะเซียนเป็นตัวละคร support ที่เรียกว่าเป็นร่าง awake ของร่างเนี่ย
力をお貸ししましょうか。
คือเก่งแบบก้าวกระโดดตั้งแต่นางมาคือ
責任重大ですね。
ติด meta มา2-3 ปีแล้วอ่ะคือมันเก่งมากนะ ปัจจุบันมันก็ยังใช้งานได้นะฟูกะเซียนแล้วพูดตรงๆ แต่ ถ้าคุณไปส่องพวกโปรไฟล์หรือทีมที่อันดับบนๆเล่นกัน คุณจะเห็นว่าฟูกะเซียนแทบไม่เหลือแล้วนะแทบไม่มีคนเล่นแล้ว ด้วยเหตุผลที่ว่าจริง ๆ นาง buff ดีเหมือนเดิมนะ นางไม่ได้มีอะไรด้อย ulti buff โหดมากไอ้ทะลวงท่านี่คือของขี้โกงในเกมและ buff อยู่นาน15 วินี่สุดๆตีธรรมดาไอ้ท่าสีดำล้วนตีปุ๊บทำให้โดนท่าแรงขึ้น อันนี้ก็ดี ข้อเสียนางคือนาง ใช้เกจ ulti 125หนักมาก ถึงจะอาวุธจะสามารถช่วยปั๊มเกจ SP ได้ก็เถอะ คือฟูกะร่างเนี่ย ถ้าเกิดมันใช้ ulti ได้ตลอดเวลาแบบ ulti ปึ้งปาดไอ้ลดท่าเสร็จปุ๊บสลับตัวเล่นตัวอื่น กลับมาให้นางเล่นโยน ulti ได้คือทำได้แบบอย่างเงี้ยทุกรอบอะนางจะเป็นตัวที่ไม่มีวันหลุด meta ครับ มันทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่า นาง ปั๊มเกจ SP ตัวเองอะช้าเอเกจไม่ตายตัวเองอะช้าข้อเป็นข้อเสียหลักๆของนางเลยอะแค่จะให้คุณเอานางมาลำเพื่อเก็บเกจ SP แล้วก็จะทำให้คุณเสียใช้เวลามากขึ้นคือเสีย DPS มากขึ้น ตัวหลังๆก็เลยจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง SP มากเท่านางแล้ว คือตัวละครใหม่มาไม่ใช่ว่ามันจะกลบจุดเด่นนางนะ คือตัวละครใหม่อะปัญหาเรื่องท่าไม่ตายเกจ SP มันน้อยลง นางต้องใช้เวลาในการลำเยอะ มันก็เลยเป็นข้อเสีย เพราะฉะนั้นณปัจจุบันถือว่านางค่อนข้างทำเกมช้าแล้ว เป็นตัวละครทำเกมช้าก็เลยถามว่ายังเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้อะแต่มันทำเกมช้าในเกมที่แข่งกับการทำเวลาฆ่าบอสนี่ถือว่าค่อนข้างแย่แล้ว นะ สำหรับตัวในละคร meta ปัจจุบันที่แทนตำแหน่งนางเลยนะ แบบสายยืนตำแหน่งเดียวกับนางเลยจะมีอยู่ด้วยกัน2ตัวละครนะ แทนนางเลยณปัจจุบันนะ เป็น sup แกนกลางของสายธาตุเลยก็จะมีตัวละคร2ตัว ตัวแรกก็คือรีซูชางนะฮะ ลูกของลูกศิษย์อีกทีหนึ่งเนาะรีซูชางนะ ข้อดีของรีซูชางคือรีซูชาง ถ้าเกิดอยู่ buff เป็นทีมน้ำแข็งรีซูชางจะเก่งแบบโคตรพ่อโคตรแม่เลยคือเก่งมากในทีมน้ำแข็งนะสุดยอด แต่อยู่ทีมอื่นไม่ได้ดีขนาดนั้นเผื่อฟูกะยังดีกว่าอยู่นะ แต่นางจะมีปัญหาเรื่องเกรด SP น้อยกว่าฟูกะเยอะมาก คือวน แทบจะไม่มีทางพลาดอะวน ulti ได้แทบทุกรอบที่นางเข้าสนามเลยตีแป๊บแป๊บแป๊บได้เกรด ulti แป๊บแป๊บแป๊บเกรด ulti ไม่ค่อยเสียเวลาในการปั๊มธาตุนะปั๊มไม่ตายมาก ค่อนข้างเก่งเก่งเลยแหละ แล้วก็สามารถ หาได้จากไหนนะ ครับผมนะ ลิซูชางร้านอำนาจจิตมีฮะมีให้แลกนะแต่คุณจะต้องหนักหน่อยนะเพราะว่า นางใช้หินใหญ่นะ หินใหญ่กับหินเล็กไอหินใหญ่เนี่ยปัญหายากมากเลยไอมรดกโบราณเนี่ยปัญหาใหญ่มากเพราะฉะนั้น ถ้าคุณจะเอาตัว buff ธาตุอะ ลิซูชางเป็นหนึ่ง choice ที่คุณต้องทำและบังคับทำเลย ถือว่าดีมากนะแต่คุณจะใช้เวลาฟาร์มเศษนางนานหน่อยนะ แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งเป็นตัวละครที่เข้ามา patch 4.3 เลยครับไอ้6.3 นะแล้วผมก็ไม่มีนะเพราะว่าผมตั้งใจไปเปิด patch หน้าเองนะฮะ ก็คือนี่เลยนะ นี่คือตัวละครที่เคลียร์ฟูกะอย่างแท้จริงนะ
重装ウサギ、出撃モジュール更新。
ก็คือเฮเชอร์แห่งความจริงเนาะตัวละครนี้ก็คือเนี่ยสั้นๆเลยคือมาเคลียร์ฟูกะชัดเจนมากนะ อยู่ทีมไฟกับไฟฟ้าจะได้ buff ที่แตกต่างกันนะ แต่นางมีปัญหาเรื่อง SP ค่อนข้าง คือไม่ต้องใช้ถ้าไม่ตายนางก็ buff ได้ค่อนข้างโหดแล้วอะพอใช้ถ้าไม่ตายก็ buff โหดทะลุโลกก็ไปอีกอะแทนฟูกะอย่างชัดเจนตัวนี้นะเขียน meta คือถ้าเกิดคุณอยากได้ตัว buff ธาตุอะคุณเล็งตัวนี้ไว้เลยอะตัวหนึ่ง buff ไฟกับไฟฟ้าโบรเนียร่างนี้ คือที่สุดแล้วส่วน buff น้ำแข็งก็ไม่ใช่รีซูชางเพราะฉะนั้นฟูกะค่อนข้างตกงานชัดเจนแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผู้เล่นใหม่แล้วต้องการที่จะลงทุนหรือมองว่าคุณจะเปิดตัวไหนดีอ่ะ ข้ามมาหา2ตัวนี้เลยนะถ้าเป็น buff ธาตุหลักเนาะ นะฮะ หลักๆก็จะประมาณนี้เนาะส่วนตัวละครอื่น โอเคหมดแล้วไม่มีแล้วครับ โดยสรุปคือตัวละครหน้าเปิดตู้นี้มีแค่ตัวเดียวคือโบโลเนียเฮเชอร์แห่งเหตุผลนะถ้าเกิดคุณมีตัวละครหมดแล้วแล้วคุณไม่รู้จะเอาอะไรก็ไปของอย่างอื่นก็ได้นะก็โอเคอันนี้200ก็ดีอ่ะ ใช้ได้เลยอ่ะ แต่ผมคงกดเอาเศษมามากกว่านะ โดยรวมๆก็จะประมาณนี้นะเจอกันใหม่ฮะคลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ
働きぶりだったわね。一杯どう？